ลุ้นบัตรศึกแดงเดือดได้ แค่มี1 VIZ Coin ใน ONESIAM SuperApp ลุ้นจอย The Match Bangkok Century Cup 2022 แบบติดขอบสนาม ร่วมลุ้นได้ง่ายๆ เพียงเข้า ONESIAM SuperApp กดปุ่ม Get Offer ใต้คอนเทนต์ของแคมเปญหรือปุ่ม VIZ ที่มุมขวาล่าง เมื่อเข้ามาที่หน้า Voucher ให้เลื่อนหา Voucher The Match จากนั้นกด Get เพื่อแลกสิทธิ์ลุ้น โดย1 VIZ Coin เท่ากับ 1 สิทธิ์ ใคร coin เยอะก็สามารถกดรับสิทธิ์กันแบบรัวๆ กด Yes เพื่อยืนยันการแลกสิทธิ์ จากนั้นจะมีแจ้งเตือนการยืนยันสิทธิ์1 VIZ Coin เท่ากับ 1 สิทธิ์ แล้วเมื่อถึงขั้นตอนนี้การแลกสิทธิ์ลุ้นจอยเกมสุดเดือด ก็ถือเป็นอันเสร็จเรียบร้อย ร่วมสนุกได้ทุกวันตั้งแต่วันนี้จนถึง 12 มิถุนายนนี้ ห้ามพลาดบัตรที่หายากสุดๆ แต่ลุ้นได้แบบง่ายๆ กับแคมเปญ The Red Seat บน ONESIAM SuperApp ที่นี่ที่เดียวเท่านั้น รายละเอียดเพิ่มเติม คลิกดูที่ voucher ได้เลย